เอาเอาสติกเกอร์มึงมาติดของกูไหมล่ะ
สติ๊กเกอร์ไปสติ๊กเกอร์ไป
สติกเกอร์ติดเตาอ่ะ
อันนี้ อันนี้ อันเดี๋ยวเราเราทด
เดี๋ยว
เสียสติกเกอร์เพิ่นเบิด
เดี๋ยวเราทดสอบได้ไหมเผื่อพี่เขาได้ได้เตาพี่แก๊ปไปแล้วเขาจะดีใจอ่ะ
อ่า ลองเอ้ยทำไมถึงว่าเอาไปติด โอ้เสียดายสติกเกอร์ว่ะ มันสีใหม่นี่เขาไม่ไปดังไฟอีหลีน่ะ
โอ้โห เป็นเตานะครับเป็นเตารุ่นนี้
ถ้าสมมติวันนี้คนเขาบินมาแต่แต่กรุงเทพล่ะแล้วเขาจะกลับยังไงวะ เออ
ก็กูขึ้นเครื่องขออนุญาตเขาให้เขาขึ้นไหมขึ้นเครื่องอ่ะ
อันนี้ห้ามได้ได้ไปแล้วห้ามใช้นะคะต้องเอาไปตั้งโชว์
เออติดอย่างนั้นเลย ติดหัวนั่นเนี่ยติดหัวนั่นเนี่ยจังอันนะ ให้มันเป็นแบรนด์เขาเลยนะหัว
ก็เบิร์ดพอดีได้ปะเนี่ย
เป็นธุรกิจร่วมเหรอ
อันนี้สติกเกอร์ดั้งเดิมผมตั้งใจเอามาแจกมากเลยนะ อ่ะ คุณแม่คุณแม่เอามาใหม่หน่อย แม่ ไม่พอ
รู้สึกมีราศีขึ้นมาทันทีเตา
รู้รู้สึกว่าเตามีระดับขึ้น
อ่านะครับ ผมมองการไกลไง
มันเอาไปติดเตา
ห่มห่มผ้าไม่หนาวเท่าโอ้ไม่อุ่นเท่า